บ่
แล้วมันติดหยังบัดเนี่ย
พี่นิ้วแจ้งเขาไปอยู่
โอเคของข่อยก็คือกัน
เอออีกสามมื้อพะนะ
ตึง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 
แม่นของข่อย ของเจ้าข่อยได้บักหลายเลยนะ
อืม
เมลอนเมลอนเมลอนเลย
ยอดวิวข่อยหลายหลาย
อืม
เงินเฮาขึ้นหลายมันก็เลยกันกัดสกัดเฮาเลยที่จริงมันบ่มีอิหยังเลย
เออ แม่น
เมลอนอีเมลอนเมลอนเลย
มันสิมันขึ้นผิดปกติ
เมลอนอีเมลอนเมลอนเลยมันบ่มีเสียงมันก็บ่ม่วน
แม่นบ่เป็นหยังเฮ็ดท่าตามท่า
เมลอนอีเมลน่ะ
เออเจ้าเป็นผู้ร้อง
เมลอนอีเมลอนเมลอนเลย
เออเออเบิ่งปากเขาเจ้าอะเบิ่งปากเขาแล้วร้องตามเขา
เมลอนอีเมลอนเมลอนเลย
อ่าแล้วแม่บีรับบทหนัก
เมลอนเมลอนเมลอนเลย เมลอนอีเมลอนเมลอนเลย
<laughs> เฮ้ย เฮ้ยเมลอนเมลอนเมลอนเลยเฮ้ยเฮ้ยเมลอนเมลอนละเมลอนเลยเอ๊ะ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 เมลอน
ต้องเถียง ต้องเถียงยาย
คันข่อยเฮ็ดเห็นบักมือข่อยบ่สั่นบัดเนี่ย
เมลอนอีเมลอนเมลอนเลยแตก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 
มามามาไปจับให้
อะ
ลอนเมลอนเมลอนเลยแตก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 
เฮ็ดจั่งใดก็สั่น
โอ้ยจะมากดอีหยังแม่มันละไปหมดแล้ว
ข่อย พ้อง บ่นิ่งเรื่องเจ้าเด้
นั่นเห็นบ่นั่น โอ้แต่อีหลามากดเนาะมันก็ไปตัวเบิ่งไป
เฮ้ย
ให้ไปกดให้ยายเปีย
เอากบเขียวกบเขียว โอ้ เออ เลยนี่ก็ได้เอ้า มาแล้วอีนางนี่มาแล้วเนี่ย
อ่ะ
เอาอีนางเดี๋ยวมานะ
เมลอนอีเมลอนเมลอนเลย
นาอาดนาอาด
เมลอนอีเมลอนเมลอนเลยจังแรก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 เมลอนเมลอน
มาแข่งกันแข่งกัน
เมลอนเมลอนเมลอนลอยแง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 
เฮ้ยแข่งกันแข่งกัน งองอแงแง แงแงงอกงอก ยักษ์เต้นว่างไหนนั่นล่ะ แงแงแง
อาด
อาด <laughs> จำอาดเลย
อาด อื่นคักอื่นแม่เนาะอืม
ได้หรอก ท้าเด่นแคมปัด หาแก้มละ
แซมบัก
เออ
แคมปัด
เมลอนอีเมลอนเมลอนเลยแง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 
แคมปัดมันขนม
แคมปัดขนมพ่อลาบะ
อืม ลูกตามกันเห็นบ่
ยุงกัดหลานแม่ ยุงกัดหลาน ตาละเด้อแกแคมปัด
เมื่อย โอ้ตำปลาตำเมี่ยงไป
โอ้ยใหญ่
อย่าแซมบักกับว่าแคมปัด โอ้ยตาย
คำขันวันละนิดจิตแจ่มใส
อืม อืมอืมตามมึง ผู้นี้ต้องตามยาย อืม อืม อืมไป อืมอืม
เป้าเก่งโป้งไป
เอา โอ้ยจะแม่นจมอีหยัง
อืม อืม
แตกใส่ยายแหน่แม่
อื
เออเออยาย
ม
ห้องตายไวๆเนี่ย
อืม
โอ้ยพัดลม
เก่งเก่ง ไอ้ไอ้ด้ายังแต่ใส่ตู้
อืม
เฮ้ยลูกหนึ่งไว้ใจมั้ย ว้า อ้าอ้าอ้า จี้เจียวเจียวเจียว
เฮ้ยยุ่งแมวกูเดินไปเกิดมากัดเลยบางนี่
ใส่ ตายวะ
ตายเลียดออกเลยกัดออก